อ่านให้ฟังหน่อย ใครมาช่วยนั่งใกล้ๆแกะหน่อย <laughs> วันที่ 7 ทค มีนาคม 2557 นายนวีรุ่งเรืองอายุ รู้กำลังจะดู อยู่เพชรบุรีผู้แจ้งกับ พวกจำนวน 40 คน ซึ่งอยู่ในเอกสารนะลูกในเอกสารชาวนาซึ่งเป็นผู้ได้รับความเสียหายจากโครงการจำนำข้าวประจำปี 2556 ต่อ 2557 ได้ร่วมกันทำหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษ วันที่ 7 มีนาคม 2557 ยื่นต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการกองปราบปรามเพื่อให้ดำเนินคดีกับนส.ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกิติรัตน์ ณ ระนองนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายยุคนลิ้มแหลมทองนายณัฐวุฒิใสเกื้อนาย ยันยงพวงราชธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกระทรวงพาณิชย์และองค์กรคลังสินค้าโดยกล่าวหาว่าร่วมกันฉ้อโกงประชาชน พฤติการดังกล่าวคือนส.ยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีและเป็นประธานโครงการนโยบายรับจำนำข้าวแห่งชาติ กับพวก 9 คนได้จัดโครงการจำนำข้าวประจำปี 2556 ต่อ 2557 โดยรัฐบาลได้มีมติ เมื่อวันที่ 3 กย. 2556 โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับพวกได้โฆษณา ด้วยวาจาหนังสือพิมพ์และผ่านหน่วยงานของรัฐต่างๆไปยังประชาชนที่ประกอบทำอาชีพชาวนา อะไรเนี่ย ว่าสามารถนำข้าวมาจำนำกับโครงการและจะได้เงินในอัตราตันละ 15,000 บาท แต่ปรากฏว่านางสาวยิ่งลักษณ์กับพวกรู้อยู่แล้วว่าโครงการจำนำดังกล่าว มีการทุจริตคอร์รัปชันและไม่สามารถจ่ายเงินได้ให้กับชาวนาได้ครบ ถ้วนเนื่องจากก่อนทำโครงการรัฐบาลได้รับหนังสือ บอกกล่าวจากองค์กรอิสระต่างๆว่าโครงการนี้จะมีการทุจริตแต่รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์กับพวกมิได้เชื่อฟัง ยัง ปกปิดเอาไว้ไม่ อะไร ไม่บอกชาวนาผู้สุจริตเหรอทำให้ชาวนาหลงเชื่อได้นำข้าวมาจำนำตามโครงการ ได้นำข้าวมาจำนำตามโครงการนี้เป็นจำนวนมากทำให้ชาวนาได้รับความเดือดร้อน จึงได้ร่วมกันร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีนส.ยิ่งลักษณ์กับพวก อะไรโดยมีอะไร ตามกฎหมาย พันตำรวจเอกนศเสวต เลศรองผู้กำกับการ ปราบปรามรองผู้บังคับการปราบปรามได้รับหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษดังกล่าวจากนายระวีรุ่งเรืองและพวกแล้ว เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อะไรนี้ขาดทาริศเพ็งดิตไปนะจ๊ะ เพราะว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิเสธว่าคดีชาวนาฉ้อโกงไม่ได้อยู่ในคดีพิเศษได้ทั้งที่มันมีอยู่ในหลักการ1 ใน 5 ข้อของหน้าที่ของ คดีพิเศษ